สบายดียามเช้าพี่น้อง สวนหลังบ้าน โอ้ย สมาแดดแท้ <laughs> แดดแจ้งนะทุกคน เช้าวันนี้กับบรรยากาศหลังบ้าน ผักสลัดอิตาลีของเฮากำลังเริ่มงามเนาะทุกคน โอ้ ผักบั่วกับกระเทียมบ่าวน้ำกำลังขึ้นเนาะทุกคน <coughs> ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง หลังบ้านบ่าวเอื้อบ่าวน้ำก็บ่ทันได้เขียวขจีปานใดดอกเนาะ เฮาก็เริ่มเห็นจะเบาะจะแบะ เฮากะบ่งเนาะทุกคน อันนี้ก็บ่งในมื้อก่อนตอนกลางคืนมื้อนั้นนะ ได้สามหนานหรือว่าสามแปลง ยังสิต่ออีกอยู่พี่น้อง อีกสี่ล็อกเนาะ ผักกาดซอมนี่ นี่กำลังก่นไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนทางนี้ก็คือจะบ่งสลัดอิตาลีเนาะทุกคน หรือว่าผักสลัดต่างๆ ที่บ่าวเอื้อเพาะไว้เนาะ อันนี้ขุดเป็นหนานเป็นแปลงไว้พี่น้อง มื้อนี้เตรียมลงแล้วตัวเนี้ย มื้อแลงนี่ก็คือบ่งได้แล้วตัวนี้ เพราะว่าบ่าวเอื้อขุดแล้วเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นผักกาดซอมพี่น้อง แต่ว่าที่ตรงนี้เป็นที่มะเขือเทศเด้อทุกคน เพราะว่าบ่าวเอื้อเคยปลูกมะเขือเทศนี่สองล็อกนี่ ปีนี้มาปลูกผักกาดซอมแทน เพราะว่ามะเขือเทศบ่ได้ขายเนาะพี่น้อง มีแต่ได้กิน เพราะฉะนั้นแล้วบ่ปลูกหลายพี่น้อง ปลูกอยู่สามต้น <laughs> นี่เบี้ยผักของเฮากำลังขึ้นจะเบาะจะแบะ อีกประมาณเกือบๆ อาทิตย์ก็น่าจะได้บ่งแล้วทุกคน เบิ่งแหน่ กำลังขึ้นเต็มอยู่ หลายอย่างหลายพันธุ์หลายแนวพี่น้อง อันนี้นะ อันนั้นกาดแก้ว อันนี้สลัดอิตาลี ส่วนอันนี้นะผักเมืองนอกพี่น้อง นี่เนี่ย มันเป็นลูกอะไรไม่รู้ มี FC เพิ่นส่งมาให้อันบ่าวเอื้อลองปลูกเบิ่ง นี่ ก็เลยลองเพาะเบิ่งนี่ คนละข้าง อันนี้ผักบุ้งพี่น้อง หว่านไว้พอได้กิน เทื่อว่าอยากใช้ต้มข้าวปุ้งข้าวเปียกนู่นนี่นั่นเนาะทุกคน อันนี้เป็นบรอกโคลีกำลังออกเนาะ แล้วก็นั่นสลัด สลัดเมืองนอกอีกแล้ว <laughs> มีแต่สลัดเมืองนอก อันนี้ผักกาดซอม นี่ทุกคน หลายคนว่าเมล็ดมาแต่ไส นี่เด้อ เมล็ดก็ได้ อันนี้คือกะหล่ำกำลังติดพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิบำรุงเพิ่นอยู่ ให้มันสัดจวกเนาะทุกคน แปลงตัวนี้บ่าวเอื้อปลูกหมากพริกพี่น้อง แต่ว่ามันตาย มันตายแน่ เกิดแน่ ใหญ่แน่ ใหญ่แน่ นี่ ปลูกหมากพริก นี่มื้อแลงเนี่ยก็คือบ่งได้แล้วเนี่ย ไป เฮาไปเบิ่งบ่าวน้ำขุดมันหน้าบ้านพี่น้อง บ่อปลาของเรา น้ำในหนองก็เริ่มจะหมดแล้ว มันแห้งไวทุกคน เบิ่งแน่หมากหอยข้อยนี่ อันนี้คือบ่อปลาเล่นเด้นี่นะ เนี่ย เป็นคุ้มอ่างหมางอยู่ บ่อปลานิลเล่น เราจะขุดมัน ได้ไหม พี่ตุ้ยบอกว่ามันมีหัวอยู่ ทำไมไม่มีหัว มีแต่ยอด ปลูกไปทั่วทีปทั่วแดนละ โอ้ย มันแมงแหละ มันบ่เป็นอันกินดอก <coughs> นะ ก่นเบิ่งเฮ้ย เทื่อมันมีหัวนะ มันมีเครือมันอยู่
บ่มี มันเป็นจั่งนั้น
ติ่งมัน
ติ่งมัน
นี่ดิ มันเกินก้นบ่ มันเน่าไปแล้ว
ก็โดนตุ้ยๆหลอกแล้ว
มีไหม นี่เหง้าพวกนี้ เหง้าสีใหญ่ๆนี่ มีบ่ เออ นั่นเด้ มันก็มีหัวอยู่ พอได้ปิ้งพี่น้อง กกดอกไม้นี่ก็ไม่มี รอบแรกนะ คือสมัครกันงามกะด้อกะเดี้ยแท้
โอ้ย ติ่ง ติ่งกับโผมันก็ต่างกันเหรอวะ
หัวน้อยๆนี่ เน่าซ้ำ ทางลุ่มนั้นหมด มันบ่ลามลงมาบ่ซะ เนี่ย เนี่ย ขึ้นอันนี้นะ
ลามกันเป็นบ่น่
ะ ไม่ได้นะ
นะ
นี่
น่ะ
บ่ลงหัวซ้ำบ่
มันไอ้แก้ว
มันไอ้แก้วนะ
ยอดมันคือมีเอาไปปลูก
เออ เอาไปปลูก เอาไปปลูกหม่องใหม่เลย อย่าฟ้าว เหยียบดอกไม้ข่อยซะ มันอ้ายแก้ว จักมันอีหยังดอก <laughs> มีแต่ว่ามันอ้ายแก้ว นี่เด้เฮ้ย มันเป็นอยู่ลุ่มพี้ หัวมันอัน นี่ นี่ เนี่ยมันจับอยู่ลุ่มเพีย เบิ่งดูนี่ นี่ นั่น เบิ่งดูนี่
มันบ่มี ถ้ามันมีมันแตกเหิบแล้ว
นี่ดิ มันแตกเหิบอยู่น่ะ หั่น
นั่น
หู หูกบ เบ้ากบ เบ้ากบ โอ้
ไปกิน
ตุ้ยๆ หลอกแล้วหนึ่ง <laughs> ว่ามันสิมีหัว จักนำลาวแล้วเฮ้ย บ่มีหัวบ่เฮ้ย มีแต่ยอดเนี่ย ใครจะมาเอายอดมันก็มาเอานะ เดี๋ยวเราก็จะได้รื้อออกแล้ว มันฮกเนาะ เห็นคันแล้วว่าอยากได้ยอดมัน สิเอาอยู่ไส สิเอาอยู่เฮือนบ่ สิเอาอยู่พุ้น อันนี้ก็จ่งไว้พี่น้อง เทื่อว่ามีผู้ขอนั่นแหละ หึ จะสิเอาไปปลูกอยู่ไส
ปลูกนี่
มีได้บ่
บ่มี บ่มี จะโดนละตุ้ยต้มนะ
ได้ซ้ำเนี่ย อ้าวโอ้ย เป็นได้สองอันของอ้ายแก้วนี่
ขุดกะปูไปจี่ก่อนจักโต
บ่คือบ่ของอ้ายแก้วนี่
ยังบ่เป็น
นี่มัน
ฮอดสิเลยอยู่
คือสิแตกเขิบอยู่ซั่นเด้นี่ อ๋อ เป็นกันเฮ้ยนี่ นี่แม่นอยู่ของแก้วนะ นี่นะ
นี่แม่น
โอ้ย ของเฮาอันนี้นะ นี่ของอ้ายแก้วนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของเราเนี่ย ทิ้งลงให้ปลากิน นี่ของอ้ายแก้ว นี่มันดินแตกเขิบอยู่คือยังสาว เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
อุ้ย
ดังปั้วโลด
นี่ใส่
นี่ โอ้ย นั่น ลงหัวแล้วนี่ นี่ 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 ถืกเสียมเจ้าเรียบร้อย หั่น เสียดายเด้เฮ้ย มันกำลังลงหัว ฮะ ของไอ้แก้วนั่น อันนี้เนี่ยของเฮานี่ โอ้ เสียดาย ถมไปก่อน กำลังลงหัวสับปมือ แต้ว เฟลเลยทุกคน ไม่ได้กิน ວ່າຊິຂຸດມັນມາໄວ້ຈີ່ ພັດບໍ່ໄດ້ຈ້ອຍ. โอ้ย เน่าแล้วนี่ กินไม่ได้แน่ๆ ให้ปลากินซะ หนูก็แคะอีก ก็ไม่ เออ ก็น่าจะได้อยู่นะทุกคน อันนี้หนูแคะ อันนี้แค่รอยมันแตกอะ
ผักขี้ส้ม ผักขี้ขม
ไม่ใส่ เนี่ย เอานะแม่ ส้มหรือขม
ผักขี้ขม
อันไหนส้ม อันไหนขม
ขมเบิดสอง มันบ่มีผักส้มดอก ในนี้มีแต่ผักขี้ขม
นี่ได้มัน
นี่ครับ แต่บ้านข้อยมันมีผักไฮไก่ มันบ่ส้มบ่ขม
คืออะไรผักไฮไก่
นี่มันบ่แม่นผักขี้ขมอันนี้นะ
เหรอ นี่พี่น้อง ผักที่อันสาวเสริมลาวว่าอึดนะ บ้านข้อยบ่ได้อึดเด้อ
หลายโพด
หลายโพด <laughs> เฮ็ดขยะอยู่นี่ สิส้มด่างขมนี่ เสียขายบ่ มีผู้ซื้ออยู่บ่
โอ้ย ตลาดบ้านคึมเขายังซื้อกันอยู่
ซื้อแล้วเจ้าก็สิไปขายปะล่ะ
นี่ จะสะนั้นลงไปมันเลยต้องมีกบเบาแล้วนะ
ซะ จะกระซะลงนะแม่ โอ้ย ว่าสิกลนมันมาหมก บ่ได้มัน
โดนละตุยหลอก
จักมื้อเฮาจักสิไปเบิ่งอันอยู่เดิ่นเฮือนเด้อพี่น้อง หามื้อว่างๆ ก่อน มื้อนี้บ่ได้ มื้อนี้สิไปเอาฝุ่น <coughs> เพราะว่าเอื้อยเพิ่นให้ไปเอาฝุ่น ไปให้เอาฝุ่น พอได้อันมาใส่ผักเพิ่นว่า ก็เลยว่าสิไปเอาฝุ่น เพิ่นสิเอาขี้แกบลงไปหมัก มุ่นเบิดคันนาข้อย เออ ก้นเพิ่นผู้บ่ได้อันป้าน บ่มีดอก มีแต่กะปูนั่นแหละ
แล้วก็สิเอากะปูมาจี้ โอ้ย น้ำจังลวงอยู่
กบมันสิมาหาหย่นอยู่แถวนี้แหละ แม่นบ่
กบแล้วหนึ่ง
บ่แม่นดอก กะปูน่ะ มีแต่น้ำ ปุดดง แม่นอีหลีเหรอ กะปู
โอ้ย เปื้อนเด้
แม่นติกบ เหรอ มีกบอยู่เหรอ เปื้อนกระจก ข่อยบอกจะก่น นี่ใส่ มีกบเสย นี่ เออ เอาบ่
เอา
เอาไปเอ็ดเฟ้อ
เอาไปเสิร์ฟกระบุงเอาไว้ จับเจ้า
ไหนยื่นขึ้นมาดิ โอ้ย หากินง่ายแท้เด้ เดี๋ยวๆๆ มันสิหลุดมือ กบ พี่น้อง กบ แอบแอบ มันเป็นฮูนี่แหละ ฮูนั่นนี่
มันเกลี้ยง
เบิดละคันนาข่อย อย่าขุดมัน
ใช้กะปู
ทุ่มเลย ผู้สะแล้วไป เออ บ่แม่นกบเบาบ่นะ ฮูกระบืออยู่นะ บ่อยู่ดอก
จะมาเว้า
แห่หว่านเอาเลยนะเฮ้ย กะปูนะเยอะแยะอยู่ในหนองนะ ก็มีแต่น้ำเลยเนาะ
ใส่กะปูกบ บ่เห็นกบ บ่เห็นนำกบ
ไม่เห็นอะไรเลย มันออกแล้ว ดิ กะปูแหละ
ตัวเถิกหรือตัวผู้ ตัวเถิกหรือตัวแม่ ตัวเถิกนะ
อยากกะปูพัดว่า ทุ่มนะแม่ โอ้ คันนาข่อยสิมุ่นเบิด ข่อยสิสะลงมาให้มันอันนี้ ขี้เฟืองนี่ ให้มันเน่าอยู่ในหนองนี่
โอ้ย มันออกแล้ว
อิหยังออก
มันกบ
บ่าวกบ ปู๊น ฮูคันมันสิมีนะอยู่ทางพุ้น กบนะ อย่าฟ้าวขุดมัน มันยังบ่แซ่บดอก มันยังลงน้ำอยู่
อยู่ขี้ตมซะได๋
น่ะเด้ ติดส่งอะเด้ นะ เป็นบ้ามาหาซั่วอันขี้เฟืองอีกแล้ว เขี่ยลงมาลุ่มพี้ ปลาหยัง
กบหรือฮูกะปูแต่ว่า
ไป เมือแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้หยัง ได้แต่กบตัวเดียวเพิ่นนี่ล่ะ สะลงมาหนองเบิดซะตอนนี้
จูดมื้อแลงนั่น
จูดเอ็ดเบอร์
เอาไว้ให้เพื่อท่าน
ข้อยสิไว้ลงหนองข้อยพุ้น ไว้ให้ปลากิน ปลาส้น ไว้ให้กบส้น อยู่หนองพู้น ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็อำลาพาจากก่อนละกัน เบิดสู่ผู้สู่คน ไม่มีอะไรเนาะ ว่าจะไปขุดมัน แต่ว่า
สบายดีเด้อ
โดนตุ้ยๆหลอกไปแล้วหนึ่ง ลาวว่ามันมี ลาวว่า เครือมันงามปานนี้มันต้องมีหัว ลาวว่า
มันงามแต่เครือ
มื้อนี้ก็อยู่เฮือนเจ้า ไปหาเอาฝุ่นซะก่อน
เข้าบงเลย